เทคนิคในการเอาชนะเกม Blade Ball สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเอาชนะเกม Blade Ball แน่นอนว่ามันคือการโฟกัสลูกบอลที่กำลังพุ่งไปมา ใช้สมาธิคอยกะจังหวะในการฟันลูกบอลกลับ แต่ในการเล่นจริงตัวเราจะถูกรบกวนสมาธิได้ง่ายมาก ทั้งจากผู้เล่นคนอื่น และด่านบางด่านที่มีสิ่งรบกวนค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ เสา หรือท้องฟ้า สิ่งที่ผมอธิบายอาจจะไม่ได้ทำให้คุณชนะได้ 100% แต่ผมมั่นใจว่ามันจะช่วยเพิ่มโอกาสในการเอาชนะได้แน่นอน เริ่มจากเรื่องแรก การหาตำแหน่งยืน แนะนำว่าพยายามหาตำแหน่งยืนบริเวณริมด้านนอกที่คุณสามารถมองเห็นผู้เล่นทุกคนได้ครบ รักษาระยะห่างจากผู้เล่นคนอื่นๆ อยู่เสมอ ในกรณีที่มีการดวลกันระหว่าง 2 คนนานๆ ให้คุณถอยห่างเตรียมป้องกันเผื่อผู้เล่นคนอื่นตีบอลเร็วออกซ้ายขวา ต่อไปการใช้สกิล เท่าที่ผมเล่นมาถ้าหากว่าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ ผมไม่แนะนำให้คุณใช้สกิล super jump เพราะมันจะทำให้คุณเสียสมาธิ เสียการโฟกัส กะจังหวะพลาดและตายซะเอง ซึ่งแน่นอนว่ามีคนตายเพราะ super jump เกือบแทบทุกรอบ ส่วนสกิลที่ควรระวังเป็นพิเศษคือสกิลหายตัวและพลังจิต ผู้เล่นที่ใช้สกิลหายตัวจะไม่ถูกบอลล็อกเป้าและตามตัว ส่งผลให้ลูกบอลเปลี่ยนทิศทางแบบกระทันหัน ส่วนวิธีรับมือก็เหมือนเดิมนะครับ ให้เราพยายามรักษาระยะห่างกับผู้เล่นคนอื่นไว้ จะได้ไม่โดนลูกทีเผลอ ส่วนพลังจิตเองก็ใช้วิธีเดียวกัน พอลูกบอลถูกหยุดให้ถอยหนีไปให้ไกลที่สุด เพื่อเตรียมบล็อกลูกบอลที่ถูกเร่งสปีดมา ต่อไปการเก็บคิล ส่วนใหญ่ผมจะใช้จังหวะทีเผลอในการฆ่าผู้เล่นคนอื่น เริ่มจากการตีดวล1-1ใส่ตัวเดิมซ้ำๆไปซ้ำมา รอจนให้บอลมันมีความเร็วสูง แล้วก็เปลี่ยนทิศทางตีไปหาตัวอื่น วิธีนี้เป็นวิธีที่ผมใช้บ่อยที่สุดและได้ผลค่อนข้างดี หรือว่าเราจะยืนหลบมุมรอสวนก็มีโอกาสได้คิลเหมือนกัน และต่อไปเรื่องสุดท้ายการดวล1ต่อ1สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องไม่เสียสมาธิ บางครั้งการยืนเฉยๆรอฟันก็ทำให้คุณชนะได้ เพราะเราจะได้โฟกัสแค่ลูกบอลไม่ต้องเดินหรือใช้สกิลจนเสียจังหวะพลาดตายไปเอง นี่ก็น่าจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการเอาชนะเกม Blade Ball และแน่นอนว่ายังมีอีกหลายวิธีแล้วแต่คนถนัดนะครับ ซึ่งมีวิธีไหนบ้างลองคอมเมนต์มาบอกมาแชร์กันได้ สำหรับคลิปนี้จบเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า